ย้อนออกมาที่เซนเตอร์หมายเลข4ครับแล้วเปิดข้ามฟากมาโอ้โหแม่นด้วย89ดูดบอลขนาดนี้ ดูดนมจะขนาดไหนแล้วเข้าซ้ายเหวี่ยงไหมยังไม่เหวี่ยงเข้าซ้ายเหวี่ยงซ้ายไม่เหลือเลยครับแบบนี้ครับโอ้ยึกยักยึกยักยึกยักไม่มีตัวเข้าครับแล้วเหวี่ยงซ้ายเลยครับ
ตัวอ้อมมีตัวอ้อมตัดเข้าในแล้วซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อย โกโกโก ส่งคืนมาครับสุดสปอร์ตปุ้ยหลอกเข้าซ้ายแล้วยิงครับโอ้โหเอาเรียบร้อย หนึ่ง บอลไหลมากลางครับปุ้ยไปแล้วหลบหนึ่งปุ้ยแตะหลบสองหลบสามซ้ายยิงโอ้โห โกโกโก ยังไงครับ ไอ้นี่ฝากมาจะหำปาดเอา ลดแล้วโอ้โหแม่ไปเสียจังหวะเล็กน้อยเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูนี่หน้าเป้า ไปครับพลิกอย่างไงครับแบบสลับตัวประกอบไว้ทุกบอยจี้มาปาดลูกนี้ยกแตะซ้ายเรียบร้อยโกโกโก สปอร์ต ลูกนี้ฝากมาปุ้ยเอาบอลลงแม่พลิกหนีซัดขวาโอ้โห โอ้การดึงบอลนี่ใช้ได้แล้วเจ้าปุ้ย และซัดลูกที่เป็นพลิกหน้าบอลฝากมาอย่างไงปาดลูกนี้ปุ้ยแต่เข้าซ้ายยัดโอ้เรียบร้อยครับโอ้และเป็นแฮตทริกเลยครับของเจ้าตัวครับ
พุ่งมาในเกตโทแถวสองแล้วได้โบเรียบร้อยเลยครับผมโก บอลมาอ้าวแล้วไม่มีใครครับ Pooynano ให้มาที่กระโด2-1มาที่ปุ้ยแล้วรอบเป้าแล้วปุ้ยไปเรียบร้อยครับผมโก มาด้านซ้ายแล้วเหวี่ยงซ้ายแถวสองเรียบร้อยเลยครับผมโก แล้วกดมาเรื่อยๆลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับผมโก พุ่งมาที่แถวสองมาโกงมาแล้วเข้าทางยัดปุ้ยเรียบร้อยเลยครับผมโก โก โก โก
ฝากมาใหม่ครับทับชิง 1-2 ยังไงซ้ายตีไงเรียบร้อยโอ้โห2-2ครับ
มาจะลัด หลานวางยาวๆมาปุ้ยจอมสับเข้าซ้ายแล้วตามน้ำลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโก โก โก
จิกเวิร์ครับใครจะดีกว่ากันครับ บนลูกนี้ฝากมาหนูเบอร์ 1-2 จะแหวกเอาแหวกเล่นแล้วโอ้โห แม่ได้ฟาวได้ฟาวไม่ได้บีเป็นเพชร ขยันเอาครับ 1-2 หลุดซ้ายไหลยิงเรียบร้อยครับแม่2-2 ครับจุปุ้ย มีตัวเติมมือตัวเติม3-2ตาลบ ซ้ายเชียร์เรียบร้อยโก้โก้โก้ มาครับสมุทรปอปามาปาปุ้ยปาซ้ายเรียบร้อยโอ้โห แม่จับแล้ว
まだ流れています。さあ、ここから折り返してシュートは。
ลูกที่บินเข้ามาครับ11สปอร์ตลูกนี้สกิลซ้ายจัดแล้วก็เอาเป็นประตูการล็อกบอลนี่ ขอเท้านี่ยิ่งกว่าตะขอแต่แหวกสองแล้วก็ยังไงแล้วก็ ว้าว แม่เรียกว่าวันนี้มาครบสูตรเลยนะโอ้ยซีดานเอาหลุดแล้วก็เบอร์ 1-2ยังไง โยกซ้ายยิงเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดเลยครับแม่การเซตมีพื้นที่มาที่สองสองมาที่น้อยไหลมาปุ้ย แล้วก็ซ้ายยิงเรียบ ได้แข่งขันนะครับเล่นนัดที่8นะครับ1คู่นะครับแล้วก็จะมาเป็นคู่ชิงชนะเลิศเอฟเอคัพนะครับเสาร์หน้าเลยนะครับ ลูกเดียวนะแม่ลูกนี้ต้องมาก่อนนะครับลูกที่หนึ่งต้องมาก่อน มาทุกปุ้ย โอ้ลูกนี้ยกเลยแล้วก็โอ้โหโคตรเก๋าเลยครับลูกเดียวโอ้สุดติดกระดิ่งแมวโอ้โหสุดยอดนะครับโอ้เรียกว่ายกบอลเข้าท้ายครับ ลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วก็เรียบร้อย ยังไงครับมาตานี้ฝามาที่ปุ้ย มาที่หมี และยิงนะมาเรียบร้อยครับโอ้โห มาบัตรครับ มาที่กองกลางมิดฟิลด์แทงมาเจ้าเอ็มยังติดแล้วก็สายยิงเรียบร้อย โอ้โหซัดลูกที่สองครับของเจ้าตัวครับพี่ปุ้ย และทำให้เวลายังเหลือนะครับเวลายังเหลือนะครับ มาใหม่เอาใจพลาดแล้วก็ลูกนี้ ยังไงแฮตทริกแล้วก็แฮตทริกครับโอ้โห 5 ประตู
する形ですよね。まあ、前節広島戦では最後神道とかも出てきましたからね。
はい、さあ三好拾ってクロス、
あ
が来た。
ฟีด 8-2บวนมาให้ไม่มากเอาดักได้แล้วเปิดมาลูกเดียวแล้วก็เรียบร้อย go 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 มาครับลูกนี้จะพลิกยังไงรอตัวเติมปุ้ยแต่งขวาแล้วยิงเรียบ เรียบร้อย go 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 เอาแล้ว บอลไหลมาปุ้ยแต่งหนีหลบสองแล้วก็เรียบร้อยครับ go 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 โอ้แล้วเป็นแฮตทริกนะครับเกมโยน ลูกนี้สาดยาวๆแล้วก็ มาตัดแล้วสามลูกนี้ แล้วก็เรียบร้อยโอ้โห แม่เลือกที่จะทุบ
広島戦では最後、神道とかも出てきましたからね。
はい。さあ、三好拾ってクロス、J が来た。
ああ、入った。
เรามันพลาดได้ครับผมมาแล้วพี่เขียวคนเดียวยังไงให้ไหมปุ้ยยังไง ยิงโอ้โห เรียบร้อยพี่โอ้โห เรียบพี่เขียวแอสซิสต์ปุ้ยก็
ลูกเตะมุมลูกนี้มองแล้วก็ปั่นเลยโอ้โหเรียบร้อยโอ้สุดยอดนะครับจุ๊บปุ้ย โอ้นี่ครับโค้งนะครับลูกเตะมุมสามารถยิงเข้าได้เลยโอ้ลูกนี้หลุดแล้วก็ เรียบร้อย go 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 โอ้แล้วลูกนี้ดักได้ปุ้ยหลุดล็อกซ้ายยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่ มาได้ เอาครับแม่ไล่จี้เข้ามานะครับ
ดึงจากปากฟ้า กับไฟ ทางอีสาน กินกอดตาบ้านแฟนอายอยู่บ้าน ลงไปได้ไหมเอาแล้วโบ้ โบ้ บวก ได้โบ้ล็อกอัพแย่มา ยิงเรียบร้อยโอ้โห3-0โดนโค้งลูกนี้ครับ
แหละจังหวะนี้พี่ปุ้ยมาแล้วพี่ปุ้ยเห็นดับซ้ายดับขวาแต่ออกมาทางซ้ายแล้วไหลออกมาจังหวะนี้คนเดียวเข้าขวาเวียขวาถึงเส้นพี่ปุ้ย งัดไปจังหวะนี้ติดบล็อกบอลเข้าทางพี่ปุ้ยโอ้พี่ปุ้ยพลิกสวยครับเอาแล้ว2-4ทางด้านมีปุ้ยสับซ้ายดับขวาลงไปหนึ่งแล้วไหลออกมาที่จาก โอ้แต่ข้อเท้าโคตรดีเลยครับไหลออกมาที่พี่ปุ้ยเข้าซ้ายแล้วเวียขซ้ายเรียบร้อย
ติดยอดเอาครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าซ้ายยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหไปเลยครับ4 ประตูต่อ 1ครับนี่ปรินา
แล้วครับโอ้ลงไปสองแล้วเข้าขวาหักข้อมาพี่ปุ้ จับได้แต่งเข้าขวาแล้วเข้าโอ้ถลำไม่หน่อยนะพี่ปุ้ยแล้วจังหวะเลยยิงเรียบร้อย แล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ยังไงสวัสดิ์แคทพี่ปุ้ยพลิกสวยแล้วเข็นมาในกรอบเขตโทษหลุดเดียวคนเดียวปาดมายิงเรียบร้อยเอาแล้วครับเป็น1-2ครับสวัสดิ์แคทเอฟซี
ยังไง4-2รับบาลเข้ามาลูกนี้โยกไหลยิงเอามายิงมายิงมายิงยัดอีกทีเรียบร้อย เราไม่ได้ส่วนเล่นแล้วเอาหลุดสองหลุดสองยังไงได้ไม่ได้แล้วก็ เรียบร้อย มี FC นะ FC ช่างหมีครับเอาครับไปกันต่อครับปูมาดาน่าเตียจี้ใส่ซ้ายลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห แฮตทริกครับโอ้แล้วเป็นแฮตทริกครับเจ้าปุ้ยโอ้ ลำเรียงขึ้นมาใหม่ครับส่วนแคทเอฟซีไม่สอนลูกนี้เอาเรียบร้อยโอ้โห โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเข้า
ทำเร็วเลยครับ เวลาผ่านแล้วประมาณ5นาทีครับตอนนี้เหลือ15นาทีในครึ่งเวลาแรกปุ๋ยโยกมาขวาทางด้านขวามียังไม่ให้ครับโยกเข้าซ้ายปุ๋ยแล้วตับซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับโก โก้โก้40 ล้อมาด้านกับซ้าย คืนหลังมาที่ปุ้ย ปุ้ยหมุนทางด้านซ้ายแหวกมา2เอาแล้วถึงด้วยครับสวัสดิ์แกนด้านกับซ้ายให้มาสวยนัดรัดและโป้ไหลมา Pooynano ปุยโยเข้าซ้ายแล้วใส่ซ้ายฉลับแล้วก็แม่แล้วก็ได้ซ้ายเรียบร้อยครับผม go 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 เป็นชัดบอลนะได้ทุ่มมาใหม่บางหามทุ่มไกลมาในเขตโทษและได้โมงเรียบร้อยครับ go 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 โอ้ขอบคุณพระเยซูเยเค